ตาดำเลย
น้ำใสสุดๆเลย แล้วก็ปลาก็ใสอยู่ดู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  งามมากเลย งามมากเลย เห็นไหม พี่มีมีอีอีฮวกอะอะไรนะบ้านเราเรียกอะไรนะ
ไม่ได้ถ่ายเลย
เออ
ถ่ายฉันยังไม่ได้ถ่าย
บ้านนะบ้านเราเรียกว่าอีฮวกอีฮวกบ่อีฮวกตัวใหญ่นะ
ไปอยู่
นะ
เสื้อ
อีฮวกตัวใหญ่อะ เนี่ย
มาแล้วเนี่ยมาแล้วมาแล้วเต็มเลย ตั้งไปสิครับไปอ่ะ นี่มาเต็มเลย ยืนไปเถอะหน่อยยืนยืนหน่อย โอ้
สวยงามมากเลยด้า น่ารักมากเลยดูดิ โอ้ โห สวยงามมากเลย เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆเห็นปลาตัวใหญ่แบบเนี้ย คือว่างามคักแท้
แต่ได้เลย
งามคักงามแห้ง น้ำก็ใสดีเด้พี่น้องปองไปสุผู้สุคน นี่แหละค่ะ ความสุขเล็กๆน้อยๆของแม่พลอยก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ นะคะ ดู นะ
ติดคนเป็นล้าน
สวยงามมากเลย
แบงค์มาดูปลอมอ่ะ
แบงค์ตัวทองมาว่ะเอาไหม
คืออะไรอ่ะ
นี่ตัวนี้ยิ่งใหญ่เลยเห็นปะ ตัวใหญ่มากนะ นั่นแหละ ปลาไว้ไปไว้มาน้ำใสดีไหมพี่น้ำใสดีไหม น้ำใสมากเลยน่ะ เห็นปะ เออ น้ำใสมากเลย
ต้องลงแบงค์ออกบังปลา
ว้ายตัวนั้นแห้งงามปะเนี่ย งามไหล อืม เบิ่งไหม
โอ้ตัวใหญ่มาก
งามอีหลีเด้
นี่ชมปลาคาร์ฟกันจ้ะเพื่อนๆฟังดีๆเด้อ
อืม
จะพัดลงบ่อไป
<laughs>
อาหารปลาฉันคือ
โอ้ ยตัวบักใหญ่แม่สัว
ตัวใหญ่มาก
โอ้ยงามมาก เนี่ยดูดิ
น้ำใสกิ๊กเลย
อันนี้เหรอที่ลูกว่ามาดูพามาดูปลาน่ะ
ใช่นี่แหละแม่
โอ้ยเนาะ
อันนี้แหละ <laughs> ปลาขาว
อืมปลาขาว <laughs> มีอีฮวกด้วยดิเนี่ยเห็นไหมอีฮวกตัวใหญ่เนี่ยเห็นไหม
อ่า อันขาวนั่นเหรอ
เออ อันไม่ไม่อันดำๆตัวเห็นไหมน้อยๆไหน
อ่า เห็นไหมเพื่อนๆ
มันก็บ่กินเนาะเออเป็นตะงึดหลาย
เขาก็ไม่ให้กินเลย
โอ้ยอีฮวกนี่ตัวบักใหญ่พี่พี่ เราอยู่บ้านเราไปไปไป
นี่น้ำ น้ำน่าจะเย็นมากเลยนะแม่
เอากัน น้ำใสมากเลย
เย็นเยือกใจเลย
เนาะคุณน่ะงามแห้งหนูแม่ บ่อยากสิเว้าเลยพี่น้องเลย
อืม
มาครั้งนี้คุ้มมากเลย ขับรถเนี่ยโค้งมันจะจะอ้วก
คุ้มป่ะ <laughs> คุ้มป่ะสามร้อยเก้าสิบเก้าเซน
ไป พาไปเที่ยว
เหี้ยลูกออสใหญ่
พาไปเที่ยวพาไปเที่ยว
นี่เหรอ
เออไอ้เหี้ยกูนึกว่าปลา
ไอ้เหี้ยนี่ลูกอ๋อเหรอ
พาไปเที่ยวพาไปเที่ยวเอ
มึง
แล้วไอ้เหี้ยถ้ามันเป็นกบมันเป็นกบยักษ์เหรอ
า งามหลายพุ่นน่ะโอ
ก็ที่ทาทอดให้มึงแดก
้ยงามคัก งามแห้งเบิ่งแม่ว้าย
ลงไปดูดิ
ว้าย
เฮ้ยเหี้ยหางยัง
นี่เป็นกบแล้วงออยากเห็นกบ
จับดิเหี้ยตัวนี้จับด้วย
ว้ายสู เบิ่ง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 งามคัก งามคัก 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 ว้าว เอาไปเอา